สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวก้อบอีกเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ผมก็ จะพามาดูยางพันธ์ 251นะครับ ว่า ไม่ทนโรคจริงไหมนะครับ สำหรับแปลงของผมนะครับผม นี่ครับที่ผม มัดฟางไว้นี่นะครับ เป็นต้นที่ ตายนึ่งนะครับผม นี่ครับ ถ้าได้เป็นแล้วก็ จะติดกัน 3-4 ต้นเลยนะครับ นะครับผมมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ตรงนู้นก็ใช่นะครับ รวมๆแล้วก็ เกือบ100ต้นอยู่ครับผม ยาง400กว่าเกือบ500ต้นครับ ที่มัดไว้ไม่ใช่อะไรนะครับ มัดไว้เพื่อหมายว่าจะ เอาน้ำหมัก EM มาพ่นลองรักษาดูนะครับผม ว่ามันจะหายไหมนะครับ ต้นที่ เปลือกแตกนะครับ น้ำยางแตกนะครับ ผมก็ จะพ่น สูตรหนึ่งก่อนนะครับสูตรฆ่าเชื้อรานะครับผม นี่ครับเปลือกแตก ครบ3 ครั้งปุ๊บผมก็จะมาพ่นสูตร รักษาโรคตายนึ่งกับเพิ่มน้ำยางนะครับเป็นสูตร2ครับผม นะครับถ้ามันเป็นมันจะติดกันเลยนะครับ3 ต้นนะครับ3 ต้น 4 ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับ มันจะต้นใหญ่ๆนะครับผม ต้นนี้ก็กำลังจะตายนะครับ ก็ยังกรีดอยู่ครับ จะปิดแล้วครับ ไม่ออกก็เริ่มทยอยปิดแล้วนะครับ นี่ครับมีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับ ที่ตาย นี่ครับน้ำยางก็จะ ไหลออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่งไหลเลยครับเมื่อคืน นะครับ ต้นที่หน้ายางแตกน้ำยางไหลนะครับ ผมก็จะมัดไว้ครับ ต้นนี้ก็ตายนะครับ ฝั่งนู้นก็ 3-4 ต้นครับเรียงกันเลยครับ แถวนี้ก็3ต้นนะครับ ตายเยอะมากครับ ไม่รู้ว่าแปลงอื่นจะเป็นเหมือนแปลงนี้ไหมครับ251สำหรับแปลงนี้เยอะมากครับ นี่ครับติดกันเลยครับ2-3ต้นครับ นี่ก็3ต้นครับ ถ้าไม่รักษาผมว่ามันจะลามไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวจะลองดูครับ นะครับ ตัวนี้ก็เปลือกเริ่มแห้งแตกแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะลามนะครับถ้าไม่รักษาผมว่า เพราะว่าถ้าต้นใดต้นหนึ่งเป็น มันก็ เริ่มติดลามตายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็2ต้นนะครับตัวนี้กับต้นนี้ครับ มาร์กไว้ครับ นี่ครับ ตัวยางมันจะ สลัดเปลือกเก่าทิ้งนะครับ เปลือกมันแตกครับก็เอาเสียมมาแชะครับผม มาแชะช่วยมันนะครับ นี่ครับต้นที่เป็นหนักๆก็ น้ำยางก็จะไหล ออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็เอาเสียมมาแชะแล้วก็จะพ่นน้ำหมักสูตรหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ติดกัน 3-4 ต้น นี่ครับต้นใหญ่ๆนะครับต้นนี้ก็ เปลือกแตกครับ เป็นที 3-4 ต้นติดเลยนะครับอย่างเช่นต้นนี้ครับ1 2 3 4 5 ต้นครับติดกัน ฝั่งนู้นก็มีนะครับเป็นทุกแถวครับผม เป็นช่วงละ 2-3 ต้นครับ ฝั่งนู้นก็ 3-4 ต้นครับ นะครับ มาถึงจุดนี้ก็3ต้นครับ นะครับ ต้นนี้อาการหนักเลยนะครับ ให้ดูรอบๆนะครับต้นนี้ จะรักษา เป็นพิเศษเลยนะครับต้นนี้ครับ หนักมากครับต้นนี้ ใบยางก็ เพิ่งเขียวนะครับขึ้นทีหลังเพื่อนนะครับผมเป็นลูกครับ ตัวนี้หน้าเน่าด้วยนะครับผมเปื่อยนะครับเป็นแก่นนะครับตรงนี้ นี่ครับ ถึงตรงนี้เลยครับ นี่เพิ่งมาแชะเปลือกออกนะครับ เตรียมการว่าจะพ่นน้ำหมักสูตรหนึ่งนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นเฉพาะต้น ใหญ่ๆนะครับส่วนมาก เป็นเยอะเลยครับ ต้นนี้ก็เป็นครับ แซะเรียบร้อยนะครับแถวง่ามแล้วก็แซะนะครับ ต้นนี้กำลังจะตายนะครับผม นี่ครับน้ำยาง แต่ก่อนออกเยอะนะครับถ้วย 2,000 ซีซีครับ นี่ครับมาร์กไว้ครับ แล้วจะปิดแล้วก็พ่นน้ำหมักครับผม นี่ครับต้นใหญ่ ตายไปที่เรียบร้อยครับตายหลายปีแล้วครับ นี่ครับต้นใหญ่นะครับ ลองดูครับเราติดตามดูนะครับว่ามันจะหายไหมนะครับผม น้ำยางก็เริ่มไหลแล้วนะครับ ต้นฝนครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต้นที่ออก ตอนนี้ได้เปลี่ยนถ้วยนะครับ ถ้วยสำรองขึ้นครับผม ได้ผลไหลดีมากครับ ออกเยอะก็กลัวจะตายนึ่งเหมือนกันครับผม เกือบ100 ต้นนะครับรวมๆ เยอะมากครับเยอะมาก จะเป็นหนักๆก็ประมาณ10 กว่าต้นครับ นี่ครับจะเป็นทีละ2-3 ต้น4 ต้นนะครับ ตัวนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับ นี่ครับเปลือกแตก ทีนี้ผมแซะออกนะครับเปลือกที่มันแตก ก็มาร์กไว้ครับผม นะครับ นี่ก็มาร์กไว้ครับ ฟางมาร์กไว้จะได้ไม่หลงครับผม ตายครับตัวนี้ก็ตายครับ เป็นยางไหลแบบนี้เลยนะครับผม จะลองรักษาแบบ จริงจังดูนะครับว่าจะหายไหมครับ ยังไงก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ